อันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย ที่ได้ และในวันนี้นั้นกระผม
หน้าสถานี คณะแม่บ้านตำรวจภูธรภาค 6 ทุกท่านนะครับ รวมถึงข้าราชการตำรวจภูธรภาค 6 ทุกนาย นะครับ ผมเอง ต้องขอขอบคุณทุกท่าน เป็นอย่างมากนะครับที่ได้กรุณานะครับมีไมตรีจิตมาร่วมกัน ในพิธีรดน้ำ ขอพรนะครับเนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ ของบ้านเมืองเรา จะเป็นพลังกายพลังตามวัตถุประสงค์ที่พวกเราวางไว้ นะครับ เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้อยู่กันอย่าง มีศักดิ์มีศรีของเรานะครับ ทุกท่านครับรับบารมีครอบครัว จตุรพิธพรชัยนะครับสมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการขอบคุณมากครับ และ ถือโอกาสนี้นะครับ อวยพรให้กับนะครับน้องสาวเรานะครับซึ่งเป็นสะใภ้ของตำรวจภูธรภาค 6 ของเรานะครับ ให้มีความสุขนะครับมีความเจริญในเส้นทางการเมือง นะครับแล้วผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าการได้รับเสียงยอมรับจากพี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับในครั้งนี้จะทำให้น้องสาวเราเนี่ย นะครับเดินสู่เส้นทางนี้และมีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งที่อยู่ในจุดที่สูงขึ้นไป และจะได้มีโอกาสได้ดูแลพี่น้องประชาชน เมืองชาวพิษณุโลกให้อยู่ดีมีสุขนะครับในโอกาสหน้าอย่างแน่นอนนะครับขอแสดงความยินดีนะครับให้กับน้องด้วยนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 พี่กบนะคะ แล้วก็พี่ๆรองผู้การแล้วก็ พี่ๆทุกท่านนะคะผู้การแล้วก็ ตำรวจทุกท่านค่ะ ก็วันนี้ต้องเป็นเซอร์ไพรส์ของพี่กบมากเลย แสดงความยินดีด้วย ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ว่าได้กำลังสนับสนุนจากพี่ๆแล้วก็ครอบครัวตำรวจของเรานะคะให้ถึงจุดนี้ได้ ก็ถ้ามีอะไรให้น้องคนนี้ดูแลรับใช้ก็ยินดีเสมอนะคะเทศบาลนครพิษณุโลกยินดีต้อนรับค่ะ
ให้ตังค์เยอะ